สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาซ่อมเครื่องกดน้ำดื่ม อาการมอเตอร์ปั๊มไม่ทำงานนะครับ ทดสอบโดยการชาร์จไฟเข้าไปก่อน แล้วก็ลองกดสวิตช์ดูนะครับ ว่ามอเตอร์ทำงานหรือเปล่า หลังจากชาร์จไฟเข้าไปแล้วเราก็จะ กดทดสอบนะครับ หลังจากทดสอบแล้วเราก็ ปรากฏว่ามอเตอร์ไม่ทำงาน เดี๋ยวเราจะรื้อออกมานะครับ หลังจากที่เรารื้อออกมาแล้วนะครับ พูดล่วงหน้า เ เราจะพบว่าแผ่นพิมพ์วงจรนะฮะ แผ่นปริ้นนะครับ มีลายเส้น ทองแดงขาดนะครับ เราก็เลยบัดกรี โดยใช้สายไฟนะครับ เดี๋ยวบริเวณที่ขาดเดี๋ยวจะชี้ ตามภาพนะครับ หลังจากทดสอบแบตเตอรี่อะไรก็นี่ครับ บริเวณนี้ครับ สายทองแดงบนแผ่นปริ้นขาดนะครับ เราก็เลยใช้สายสีเหลืองมาบัดกรีแทนนะครับ หลังจากนั้นทดสอบนะครับ ปรากฏว่ามอเตอร์ทำงานได้ ครับ ทดสอบดูอีกทีครับ ชาร์จ เดี๋ยวกดดูทีปั๊มทำงาน ครับ เสร็จแล้วเราก็ กดทำงานครับ แล้วเราก็ประกอบคืนนะครับ หลังจากประกอบคืนแล้วเราจะทดสอบอีกทีนะครับ โดยการกดสวิตช์ ทำงานครับ ลองชาร์จทิ้งไว้สักพักแล้วก็กดอีกทีครับ สามารถซ่อมได้นะครับ ใครที่เจอก็อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ